ว่าป่ามันอยู่เทียบ
กระต้ามันหาเท่านั้น
โอ้ย
ยก
สุดยอด
เออกูว่ากูเด็ดหัวมาซิ่วได้ยังมันถ่ายคลิปได้
เยอะลงคลิปซะก่อนจักหน่อย
น้ำนี่ที่นะที่มาใส่เลย
มันยืนถ่ายคลิปเลย
มาเด็ดเลยนี่
มันหนาวเลยทางนี้มันหนาวก้อนเลย
เบิ่งเอาเบิ่งเอาก้อยปลาซิวก้อยปลาซิว พูดน่ะเบิ่งเอาโอเปอเรเตอร์ใหญ่
เอาไปซะมา
เออเดี๋ยวพอเซอะเหอะ โอ้ย อีแมงเอ้ย
โอ้ซื่อตื้อ
โอ้ยเป็นแต่ละได้กินอยู่บ่ก้อยป่านี่คือ เด็ดแง้มแง้มเธอละตู่เลยเนาะ
ถ่ายคลิปพี่โทรศัพท์มึงก็ตกสะอยู่ด้วย มาเด็ดเลย
โอ้ยเต็มแถวว่ะ
อืมเจ็บหมดแล้ว
ปืน แม่มือเบิด
เยอะ เพิ่นว่าเฮิงเลยจะไปเอามาโอ้ยบรรยากาศเพราะ มีขึ้นเยอะแหละเดี๋ยวนี้ เออมามามาพ่อใส่ให้มา โอ้ยคือหยะเห็นเนาะเอาเตะแก้วน้ำ
โทรศัพท์นะว่างไหมว่างไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันได้สักห้านาทีก่อน เออเดี๋ยว หยะเห็นเนาะ ลูก
ลูกใครวะ
ลูกบักห้ามึงเลย คือยากเห็นเนาะ
ไปมันเสียไปมันเสีย
นี่น้อยอยู่บ่
จะมีกลวย
เว้นมันใหญ่ปีนะ
แต่ย่าเขาเขามันในความสามารถมัน
น้อยกันละ
น้อยกว่าซิ่วยังกินเหรอวะ
เด็ดปลาซิวก้อย มดแดงพร้อม ปลาซิวพร้อม โอ้คนที่ว่าเมิดแล้วเรายังมาอีกอยู่เนาะโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไปกินกับเพื่อ
ค่อยอุกเด้
จอกกับเพ้อ
ค่อยอุกเด้
แม่งนี่จะมาก้อยเสียบด้วยสักกันรู้สึกเลย
อืมโอ้ย เออแม่นความเจ้าอะไรเนี่ยเอ้ย
กินมันกินเสียบเชิญ หากุ้งเอวหัวเอวกิน ก้อยกุ้งหัวกระทะต้มทุกคน
เออก้อยกุ้งน้ำปลาซิวน้ำมันก็ คักอยู่ละมั้งเฮ้ย
เอาอันนี้มาก็ได้
ว่าโทรศัพท์ตาย
เดี๋ยวยังระวังเดี๋ยวโอ้ยจังน้อยก่อนลงคลิปก่อนจังน้อย เบิ่งเนี่ยหมดส้มก็ได้พร้อมแล้วนี่ พร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยแม่หมดส้มไข่น้อยๆ
อะไรวะ ลูกใครหวานี่
อืม
มาแต่ไสนี่ลูกใครหวา
โอ้ยกำลังละลับแล้วโทรไปพอดี
แหนกำนาจกันแล้วก็ว่ามาผีมาผีเนาะ เออเนาะ
มีแม้นว่าค่อยรับได้พุ่นใด
บ่
ทมกำลังละลับได้ยินเสียงโทรศัพท์แล้วเลยบาทนี่
ที่เราอันนี้ไปซ่อนทำไม ที่ลง
เดี๋ยวฝาถังนี่เด้นี่เอาอยู่อ่ะ
โย
เออเอามาเอาลูกฮะ เอาไปนะ เออ
คือเปินเนี่ยซะ
เพื่อนก็ยังไม่ได้ไปล้าง
มาจะเป็นป่าดอกเข้าหลายเนาะ ดอกเข้าแล้วมัน มันจังมก แซ่บ
มึงเลอะเลอะไปมกกับมึงดู
เออเออ
ว่าพื้นเด้อ
เพื่อเลอะอยู่นี่เถอะ
เรียกเสื้อถังอ่ะ เสื้อขึ้นมาคูกับถังอ่ะ เดี๋ยวมานั่งก่อน
อืม เบิ่งเอา
กระเตียบเด็ดโหเชื่อเราเป็นเพื่อคือหลาย
โอ้คุณละกอยนี่คุณละไม่ได้มานะ
อืม
เป็นเพื่อไอ้นาด
อืม
อืม
โอ้ยเพื่อเพื่อนละมา
ปลาขาวมุ่นนี่ก็เด็ดโถเสียเลยคักเหลือ
นี่ เพื่อเพื่อนละมาได้ โอ้ยสมพ่อโดเพิ่นจังว่าว่าเออเอาโลดหั่นแหละ
ว้าลุงออดคือเอาทุกกษัตริย์เหรอวะ
ฮะโพดแล้ว รับบ่ไอ้ ห่าน
ลงเวียนดึกขึ้นไปเข้าธนาคารครึ่งมือเป้าแห่งจะรับครับ
<laughs>
โยปลาอีดอะไรบอก
โทษมันหึงมันติด
ไม่มามันเลยเนี่ย ปลาอีดเดี๋ยวก็ไม่มา
แล้วเลยล่ะวะ
เดี๋ยวแหละ
เออ
เขากรุงไทยนี่เขาไม่ได้นั่ง พนักงานเขาก็โอ้ เพิ่นว่าไปอยู่ร้านเพิ่นว่า มันหึงว่า
มา
Google เจ้าจะต้อง อันซี่เจ้าต้องเปิดน้ำแอป ตัวเพจสโตร์เพิ่นว่า ผมว่ามีได้โหลดไว้นะกู โอ้มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมือโหลดถึงเอ็ดเองเลย
เออ
ได้คือเก่า โอ้ย
<laughs>
โยกไปขึ้นธนาคารเนาะ
เฝ้าอยู่หั่นครึ่งชั่วโมง
โอ้ไปหูจักแล้วโทรศัพท์ที่ว่ามีเปลี่ยนเครื่องเขาโยกเอาเปลี่ยนเครื่อง โหลดแอปเพจสตูเข้ามาเสื้อเครื่องปุ๊บอย่างเฮาผ่านเพจสตูได้
อืม
มันยังกองไว้ลงไว้รัดที่เรียบร้อยมันยังผ่าน โอ้ยกี่ขางูเขา
<laughs>
หาเลย เขาไม่ได้มาได้เห็นอยู่เพื่อน
เฮ้ย
ธนาคารมันปัญญาส่งโลก
โอ้ยอย่าว่าแต่ธนาคารเฮาก็ยังงงคือกัน
ธนาคารเฮ้ยไปร้านร้านน้ำมันธนาคารนี่มันมึงเอางานนี้
อืม
เย็ดกินยิง เอาเสร็จแล้ว
มันลงไปเมื่อ
โอ้ย
ตายละ
กี้นี้
ลงไปอันไฟลงไปเมื่อกี้นี่เด้ เออจี้เฮาใกล้มาละคักเถอะ
หมาก็คนกินมันก็ได้ดอก
นี่ข่าวคำนี้คือจี้ให้ลูกมีนี่มีในใจ
ยกป่ามันอยู่ที่ระเหิดนี่นะ
จี้ให้ใกล้เนี่ยมันเสีย
<laughs>
โอ้มันก็เลยอยู่หญ้านี่แหละ
เอามือเขามีค่อยเด้อคืออยู่นะ มือให้ใกล้พอ
แต่นี่ละเดี๋ยวมันจะลงที่ตุ่มนะ มันเลิก
เอาที่เปรียวบนนี่นะ เออ โอ้เอวมันล้างข้างๆมันเบิดขันส้มเลยกับที่ช่วยกันแล้วก้อยเลย
ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม